สวัสดีค่ะ มาแกะกล่องสุ่มกันค่ะ เจอกับช่องเหมือนเดิมนะ นี่ กล่องสุ่มในวันนี้ เริ่มแกะกันเลย เจ็บมาก ของก็จะมีสกุชชี่เลย แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์อะไรไม่รู้ อุ้ยทุกคนระวังมีดด้วยเนาะ บาดมือไปแล้วหนึ่ง แต่จะเซ็นเซอร์ไว้ ทุกคนบาดไปแล้วหนึ่ง เซ็นเซอร์ไว้ เจ็บมาก ยังเป็นเด็กอยู่เลย ตอนนี้เราอยู่ป ห้าทับสองเองทุกคน ในไหนนี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว เจ็บมาก เราเพิ่งอยู่ป ห้าทับสองเอง โดนไปแล้วหนึ่ง เจ็บ เคยโดนไปแล้วตอนอนุบาล แต่ยังไม่เข็ดอีกเหรอเนี่ย ยังมาโดนอีก นี่ มารีวิวเชอร์ชี่กันก่อน นั่นก็คือมันตัวนี้ ขอใช้มือข้างนี้เล่นนะ ต่อไป ข้างนี้ก็จะมาระมัดระวังไปหน่อย เนี่ย เราเซ็นเซอร์ไว้เป็นที่เรียบร้อย บ๊ายบายนะทุกคนขอจบแค่นี้ตอนนี้แสบนิ้วมากเดี๋ยวจะไปทำแผล ดูต่อ อี พี สองนะ ดูต่อ อี พี สอง ตอนทำแผลมาดูกันว่าจะเป็นยังไง บ๊ายบาย